นะคะเรื่องราวของครอบครัวของแคนดี้
ครับ
รากแก่น คือบ้านเนี้ยเขาก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันทำงานนะคะ
อืม
ทางน้องแคนดี้เองเขาก็บอกว่าเออเขาก็ยอมรับแหละว่า
ครับ
ก็เลยทำให้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม
เพราะคุณแม่ศิลปินแห่งชาติบานเย็น รากแก่นวัย หกสิบห้า ปี ล้มป่วยด้วยอาการหลอดลมอักเสบ จนต้องแอดมิทโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้นักร้องสาวแคนดี้ รากแก่น และลูกๆ ทั้งพี่สาวคนโต และน้องเล็กอย่างหนุ่มฮอตโทนี่ ฉุกใจคิดได้ว่าต้องหันมาให้เวลากับคุณแม่และครอบครัวมากขึ้น หลังต่างฝ่ายต่างก็ยุ่งเรื่องงาน โดยเฉพาะหนุ่มโทนี่ที่นานๆจะแวะมาให้คุณแม่ได้ชื่นใจ เพราะถึงยังไงครอบครัวก็สำคัญที่สุดค่ะ
ช่วงที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลโทนี่แอนนี่ก็มาหา แล้วก็ตอนนี้คือเราคุยกันตลอดแล้วคุยหลังจากที่คุณแม่ป่วยเราก็คุยกันหนักขึ้นด้วย มีเวลาเพียงเล็กน้อยก็ไปดูหนังนัดดูหนังโทนี่บ้างนัดดูหนังคนนั้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเคยคิดกันบอกว่าอ้าวเราหาเงินมาเยอะแยะมากมายสุดท้ายเราคืนหมอหมดเลย เราจ่ายให้สิ่งที่ที่มาช่วยรักษาตัวเองเหรอวิตามินเหรอนู่นนี่เหรอเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพที่เราช่วยกันดูแลแล้วก็จิตใจที่เราดูแลกันตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนการเดินสายแสดงหมอลำของคุณแม่ สาวแคนดี้บอกว่าคงห้ามให้คุณแม่หยุดทำงานไม่ได้ เพราะหมอลำคือชีวิตของแม่ แต่เทียงนั้นก็พยายามจัดสรรให้คุณแม่รับงานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ